ทีนี้ผมขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งต่อเนื่องไปเรื่องกรณีที่เพิ่มข้อ4เข้ามาก็คือกฎหมาย4ฉบับ
คือประเด็นที่เราเป็นห่วงเนี่ย ครับ
เป็นนิรโทษฉบับหนึ่งแล้วก็ปฏิรูปกองทัพอีก3ฉบับไอ้นี่มันที่มาที่ไปเป็นไงคุณหมอ
จริงๆในแถลงการคณะเจรจาเขาก็พูดค่อนข้างชัดไปแล้วครับที่มาที่ไปนะครับ
อืม อืม
หมายความว่า คณะเจรจา ชุดสุดท้ายที่มีแถลงการนี้ออกมาเนี่ยเขามีข้อตกลงกัน
อืม
ว่าถ้าเราจะ ทำงานด้วยกันในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเช่นมีประธานสภามาจากพรรคประชาชาติเป็นพรรคที่3เนี่ย
อืม ครับ ครับ
เราก็ควรจะมีความมั่นใจที่จะทำงานร่วมกันในประเด็นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น1
อืม
2 3ในข้อ1ข้อ2ข้อ3นี่ที่เขียนมาแล้วก็ความมั่นใจที่ทางก้าวไกลเนี่ยเขาค่อนข้างกังวลมากว่า กรณีถ้าเขาไม่ได้เป็นประธานสภากฎหมายสำคัญที่เขาจะผลักดันเนี่ยมันจะสำเร็จลุล่วงได้มากน้อยขนาดไหนก็มีประสงค์ว่าจะเขียนไว้ในข้อตกลงให้เพื่อไทยเนี่ย
อืม อืม
ได้ให้ความเห็นชอบและช่วยกันผลักดันช่วยกันยอมรับ
ครับ
ซึ่งคณะเจรจาของเพื่อไทยเราเองก็ดูนะครับแม้ว่าบางถ้อยคำเนี่ยมันอาจจะมีความสับสนกำกวมอยู่บ้าง
อืม
เช่น คำว่านิรโทษกรรมเนี่ย
อืม
แต่ว่าไปดู ไส้ในหลักการใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นประเด็นนะครับเพราะเป็นเขาใช้คำว่าเป็นคดีที่เกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมือง
อ๋อ ครับ
คือเดิมที่เพื่อไทยเราค่อนข้างเข้มในเรื่องนี้ที่ไม่ให้เขียนใน MOU
อืม
8 พรรคร่วมนะครับ
ครับ
ไหนๆคุณสรยุทธถามผมก็ขออนุญาตเปิดเบื้องหลังนิดหนึ่ง
ได้ครับ
เราเองเนี่ยเราขอให้ ที่ประชุม8 พรรคร่วมเนี่ยไม่มีถ้อยคำนี้โดยเฉพาะก้าวไกลเสนอมาแต่แรกแล้วบอกว่าคำว่านิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ ยาพิษสำหรับพรรคเพื่อไทย
อืม
ไม่มีบวกไม่มีลบแต่ว่ามันจะมีแต่ลบอย่างเดียวอธิบายได้ยาก ขอว่าอย่าเอาคำนี้มาใส่ใน
อืม
MOU ได้หรือไม่เพราะว่าเขาจะตีความว่าเพื่อไทยทำเพื่อเอาทักษิณกลับบ้าน
ไอ้เพื่อไทยเรากลัวตรงนี้เลยว่าจะถูกหาว่าทำเรื่องนั้น
เพื่อนิรโทษกรรมให้ทักษิณชินวัตรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะเป็นประเด็นทำให้การจัดตั้งรัฐบาล
อืมอืม ครับ
การทำงานร่วมกันของเราที่จะมีรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรคแน่นอนเรามาอ่านเกมอย่างนั้น
อืม
ซึ่งก้าวไกลเขาก็เข้าใจนะครับแต่เจตนารมณ์ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงจะเอาทักษิณกลับบ้านไม่นิรโทษกรรมให้ทักษิณหรอกเขาหมายถึง
อืม ครับ
การแสดงออกทางการเมือง
อืม
เช่นการเรียกร้องการประท้วงการชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับครับ
พอกลับมาอีกรอบหนึ่งคณะเจรจาซึ่งคณะเจรจา
อืม อืม
ใจแล้วมอบหมายแล้วเนี่ย เขามีข้อตกลงเรื่องนี้ก็แจ้งผมมาตอนประมาณสักบ่าย 3นะครับ
ครับ
ผมก็บอกผมก็พอรับได้นะ
อืม
ถ้าคณะเจรจาเห็นว่ามันไปด้วยกันได้แล้วก็งานใหญ่สำคัญที่สุดคือเราได้ประธานสภาที่เป็นคนกลาง
ครับ
นะครับ
อืม
มันจะทำให้เราตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องยอมรับในเงื่อนไขนั้น
อืม ครับ
เพราะทางเลือกที่หนึ่งก้าวไกลเป็นประธานทางเลือกที่สองเพื่อไทยเป็นประธานเนี่ยมันจะมีปัญหามากสำหรับการตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
อืม
อันนี้คือข้อสรุปก็เลยจำเป็นไม่ใช่เป็นแล้วก็เลยยอมรับในมุมนั้นอันนี้คือที่มาที่ไปครับ
ครับครับแล้วก็คือแปลว่าก้าวไกลเขาก็เป็นกังวลว่าเขาต้องการจะผลักดันวาระนี้เขาก็เลยมาขอให้เป็นข้อหนึ่งในบันทึกสองพรรคนี้ตกลงถูกไหมฮะ
ใช่ครับเป็นความร่วมมือระหว่างสองพรรค
อืม
ผมเองก็ค่อนข้างเน้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็น ทำให้อีก6พรรคเขาไม่สบายใจ
อืม
MOU ไปแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อที่คุณหมอก็เลยพยายามเน้นว่านี่เป็นเรื่องของสองพรรคนะไม่ใช่เรื่องของแปดพรรค
เราก็บอกว่าเนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างเราสองพรรคนะอะไรที่จะผูกพันผูกมัดกันก็เป็นเรื่องของสองพรรคเรา อย่าเอาพรรคอื่นเข้ามาที่เขาไม่เกี่ยวข้องมาผูกพันด้วยเพราะว่าเขาเลยลงนามไปแล้ว
อืมอืม ทีนี้เท่ากับว่าเพื่อไทยตกลงว่าจะร่วมสนับสนุนกฎหมายกลุ่มนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็เป็นไปตามบันทึกความเข้าใจครับมัน เป็นความเข้าใจใช่ครับเป็น MOU ครับ
เป็นแปลว่าถ้าเสนอเข้ามาแล้วเนื้อหาตกลงกันได้ก็แปลว่าจะโหวตผ่านให้ในสภาผู้แทน
ไม่ใช่เป็นบันทึกข้อตกลงนะครับคุณสรยุทธ์ครับ ก็เป็นไปตามที่เราบันทึกความเข้าใจในหลักการครับแต่เนื้อในสาระต้องไปดูเป็นเรื่องนะคุณสรยุทธ์ครับ
อืมอืมอืม ใช่ มันต้องขอดูรายละเอียดก่อนถูกไหมฮะ
หมายว่า ลงมาเนี่ยก็ต้องถูกทางกลไกของสภา
อืม
รายละเอียดนั่นแหละครับ
ครับครับอย่างนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมืองเนี่ยมีคนถามเยอะรวมคดี112ด้วยไหมฮะ
ผมถามคณะ เจรจาที่เขาไปพูดคุยกันมาผมเน้นย้ำเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักก็ได้รับยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับ112
อืม ตกลงถามชัดเจนแล้วคณะเจรจาว่าไม่มี 112
ผมถามแล้วครับ ผมถามเลยว่ามันเกี่ยวไหม ตอนที่ก่อนจะแถลงข่าวแล้วก็นั่งพูดคุยกันสองพรรคเราผมก็ถามเน้นย้ำเรื่องนี้ก็
อืม
คนที่เจรจาคนที่นั่งพูดคุยกันนะครับทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับก็ยืนยันไม่ว่าจะเป็น คุณต๋อมชัยธวัฒน์พี่อ้วนภูมิธรรมนะครับ
อืมอืม
ที่เขานั่งคุยกันเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวนะครับ
ครับก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับ 112 เลย
ไม่เกี่ยวกับ การเอาทักษิณกลับบ้านไม่เกี่ยวกับนิรโทษกรรมให้กับทักษิณไม่เกี่ยวกับ112ครับ
ไม่เกี่ยวกับทักษิณไม่เกี่ยวกับ112เอาให้ชัดๆตรงนั้น
ใช่ครับผมถามย้ำเลยเพราะว่าผมเองเป็นคนตั้งประเด็น
อืมอืม
ตอนที่นั่งคุยกันเนี่ยนะครับแม้กระทั่งว่า ข้อเสนอว่า ข้อ4ที่มีคำห้อยท้ายว่าตามที่พรรคก้าวไกลเสนอเนี่ย
อืม
หลายคนเขาก็ติดใจนะครับ
อืม อืม
คณะเจรจาเขาก็ติดใจกันอย่างเช่นเพื่อไทยว่าไม่เติมเนี่ยไม่คำว่าก้าวไกลเสนอมันเมื่อเราเป็นพรรคร่วมแล้วการเสนอกฎหมายบางฉบับเพื่อไทยก็ร่วมเสนอได้
ครับครับอืม
ในคณะเจรจาก็ตกลงนะครับบอกว่าไม่ใช้คำนี้แต่เผอิญว่าต้นฉบับมันถูกปล่อยไปก่อน
อ๋อ คือเราทำงานกันละเอียดนะคุณหมอนะ
ใช่ครับเราทำงานกันละเอียดเพราะว่าคำ ถ้อยคำทุกถ้อยคำบรรทัดต่อบรรทัดมันมีความหมายครับ
เออคือมองมุมหนึ่งก็คือเราให้ความสำคัญเห็นความสำคัญของมันว่าตกลงกันตรงนี้มันต้องดูให้ละเอียดไม่งั้นมันจะผูกมัดเดี๋ยวจะมีปัญหากันถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วอย่างนี้คำว่าตามที่พรรคก้าวไกลเสนอเนี่ยในมุมผมเนี่ยหมายผมก็บอกว่า
ฮะ
ก็คือเป็นการเสนอกฎหมายมา
อืม
แต่หลายคนเขามองว่ามันถ้าเขียนอย่างนี้มันมัดเกินไปไหมเช่นว่าก้าวไกลเสนอแล้วเพื่อไทยก็ต้องทำ
อืม อืม
ไม่ใช่เพื่อไทยเสนออีกเดี๋ยวจะไปตีความมาเพื่อไทยเสนอก็ไม่เอาอีกมันจะต่างนานาก็เลยบอกงั้นเราอย่าใช้คำนี้เลย ก็เป็นที่ตกลงนะครับ
แต่ดับมันมาอย่างนี้ตัดไม่ทัน
เป็นที่ตกลงว่าไม่ใช้แต่ว่าเอิญว่าเวลา ข่าวออกไปเนี่ยมันต้นฉบับฉบับร่างอ่ะ
อืม คือถ้าไม่มีอันสุดท้ายมันก็จะสวยงามในมุมหมอชลน่าน
ฉบับแก้ไม่ได้ถูกนำเสนอ
พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยืนยันร่วมกันจุดๆๆและร่างพรบความมั่นคงในราชอาณาจักรจบเลยแค่นี้
ใช่ครับก็หมายว่าเหตุผลก็คือว่าบางร่างเนี่ยเพื่อไทยก็ร่วมเสนอร่างกฎหมายเข้ามาได้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ถ้าหมายว่าการนำเสนอร่างกฎหมายเนี่ย
อืม
บางร่างครับร่วมกันเสนอบางร่างอาจจะเป็นของก้าวไกลบางร่างอาจจะเป็น
อืมอืม
เสนอเฉพาะสมาชิกไปอย่างเงี้ยนะครับคือ
อืม
ถ้อยคำบรรทัดต่อบรรทัดเนี่ยมันเกิดถ้ามันมีการตีความแล้วมันนำสู่การปฏิบัติลำบาก
ไม่อย่างนั้นจะไปตีความว่า
แต่เพียงแต่ว่าให้มันเปิดกว้างไหม
เพื่ออาจจะไปตีความว่าเพื่อไทยต้องเห็นชอบตามร่างแบบที่เพื่อก้าวไกลเสนออีกซึ่งมันแปลว่ามันต้องมาถกกันก่อนหรืออาจจะมีสองร่างมาประกบกันเลยก็แล้วแต่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อ่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะคุณสรยุทธครับเพราะว่าทีมเพื่อไทยเราเห็นว่า มันเผยแพร่ไปแล้วเรา ก็ <coughs> ยอมรับนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม อืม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 ครับ เพราะฉะนั้นเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ว่าผมต้องถามอีก
แต่เพียงแต่ว่า ความเข้าใจ
อืม
เจตนารมณ์ความเข้าใจเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่เราพูดคุยกัน
อืม
ตามที่ข้อตัดสินสุดท้ายนะครับ
ครับครับ